นี่เป็นครั้งแรกเลย ทำให้พุงใหญ่ขึ้นมาก ลินเจ๋อ นายยอดเยี่ยมมาก แล้วนี่ล่ะนีวี่ บาร์บีคิวอร่อยอร่อย ผมไม่ได้โม้นะพี่ชาย บาร์บีคิวของครอบครัวผม เป็นสูตรลับจากต่างโลก ที่สืบทอดกันมาจากผู้เดินทาง คุณสองคนกินได้เลย น่าอร่อย ผมเชื่อ โรยผงยี่หร่าเพิ่มหน่อย ฉันยังอยากกินหลินเจ๋อ กินให้หนำใจเลย ตอนนี้เราอยู่ไม่ไกลจากเหลียนชิ่วแคนยอน ไปโรงแรมทันทีหลังจากทานอาหารเสร็จ แช่น้ำพุร้อนผ่อนคลายและหยุดพัก คุณผู้หญิง ท่านจะมาทานอาหารที่ริมถนน ด้วยร่างกายที่สูงสักของท่านได้ยังไง น่าเบื่อจริง พวกเธอสองคน นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันกินบาร์บีคิว เธอสอนวิธีกินของผู้ใหญ่ที่เคยกินหน่อยได้ไหม เอ๊ะ พวกเราเป็นนักกินผู้ใหญ่เหรอ รสชาติของร้านนี้ดีมาก เลือกที่ชอบได้เลย ถ้าลำบากมาก ก็สั่งตาม1/3ของปริมาณที่เราสั่ง ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะ ถ้าอย่างนั้นทำตามที่สุภาพบุรุษคนนี้บอก ได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ แต่ว่าถ้าหากคุณผู้หญิงบอกว่ารสชาติมันไม่อร่อย นายต้องรับผิดชอบในการแนะนำเธอ และใช้ชีวิตของนายเพื่อเป็นการไถ่โทษ นายกำลังคุกคามหลินเจ๋อเหรอ หนีวี่ ทุกอย่างปกติดี มาร์ค บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าทำแบบนี้ ขอโทษจริงๆนะ ฉันชื่อวิกตอเรีย กรุณาใส่ค่าอาหารของพวกเธอในบิลของฉัน มาร์ค นั่งลง มากินด้วยกัน ทีหลังห้ามทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะ ครับ พี่อัศวิน อย่าโกรธนะครับ อีกอย่าง ถ้าหากคุณผู้หญิงไม่พอใจกับอาหารของผม คุณจะไม่ทุบแผงบาร์บีคิวของฉันใช่ไหม ถ้าอาหารของนายทำให้คุณผู้หญิงไม่พอใจ ฉันจะใช้หัวของนาย เพื่อชดเชยความล้มเหลวของฉันในการดูแลคุณผู้หญิง อาหารของเขาใช้ได้นะ ไม่อย่างนั้นฉันคงไม่กินหรอก อิ่มแล้ว นีวี่ไปกันเถอะ น้ำร้อนในเหรียญซิ่วแขนย่อนกำลังรอพวกเราอยู่ ลินเจอ เรามาตีหมอนกันหลังจากแช่น้ำพุร้อนดีไหม ชวนลิลิธและคนอื่นๆมาเล่นด้วยกัน นั่นเป็นความคิดที่ดีนะ ลินเจอ นายโกหกฉัน ขอโทษนะนีวี่ ตอนนี้ฉันกำลังคิดถึงหญิงสาวและอัศวินของเธออยู่ เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาหรอ พวกเขาสองคนดูเหมือนจะไม่ใช่มนุษย์ที่แท้จริง นีวี่ เธออ่านหนังสือเล่มนี้สิ วิกตอเรีย หนังสือท่องเที่ยวเหรอ วิกตอเรีย เป็นชื่อเดียวกับผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่เหรอ มันเป็นนวนิยายที่เขียนขึ้นเมื่อหลายล้านปีก่อน โดยเพื่อนของฉันในอดีต เนื้อหามีอยู่ว่า ผู้หญิงสาวผู้สูงศักดิ์ชื่อวิกตอเรีย เพื่อมาเรียนแพทย์ในมหานครเบน ด้วยอัศวินมาผู้ปกป้องเธอ เรื่องราวการเดินทางจึงเริ่มต้นขึ้น เรื่องราวมีฉากที่ฉันประทับใจมาก นั่นก็คืออัศวินชื่อมา ซึ่งไม่มีชีวิตอยู่ มาเป็นเพียงซากศพที่วิกตอเรียจัดการ อ้างอิงจากหนังสือ วิกตอเรียมีความคลั่งไคล้กับมาที่ตายไปแล้ว วิกตอเรียรับไม่ได้กับการตายของอัศวินของเธอเอง จึงจัดการซากศพของเขาตลอดเวลาที่ผ่านมา เพื่อให้มาดูเหมือนเขายังมีชีวิตอยู่ จุดประสงค์ที่เธอเข้าเรียนแพทย์ที่มหานครเบนก็คือ เพื่อติดต่อกับเทพผู้ชั่วร้ายองค์หนึ่ง และในที่สุด ก็ตระหนักถึงความปรารถนาของเธอที่จะกอบกู้มา เทพผู้ชั่วร้ายที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ ในมหานครเบน ซาเหมิน หลังจากเข้าสู่ไบเนสแล้ว วิกตอเรียก็ไปเยี่ยมซาเหมินโดยตรง และได้รับอนุญาตจากซาเหมินให้อยู่ในคลินิกเพื่อศึกษา ตามพล็อตดั้งเดิมควรจะเป็นเช่นนั้น แต่ว่าตอนนี้ คลินิกของซาเหมิน เอะอะอะไรวุ่นวายซะจริง นี่พวกเจ้าในฐานะเทพผู้ชั่วร้ายแล้ว ไม่อ่อนแอเกินไปหน่อยเหรอ ถ้าฉันรู้ว่าการล่าเทพผู้ชั่วร้ายจะน่าเบื่อมากขนาดนี้ ฉันคงไม่ยอมรับคำสั่งนี้ <laughs> ไม่มีทาง ฉันเป็นเทพผู้ชั่วร้ายที่ต่อสู้ไม่เก่ง ถ้าหากนายกำลังมองหาความตื่นเต้น ก็อย่ามองข้ามคู่นี้ นักเดินทางที่แข็งแกร่งที่สุด และเทพผู้ชั่วร้ายที่เก่าแก่ที่สุด รับประกันประสบการณ์ที่ดี เป็นความคิดที่ดี แต่จนถึงตอนนี้ ให้ฉันฆ่าแกก่อน ฉันไม่ได้จะฆ่าง่ายๆหรอกนะ ใช่ นั่นคือสิ่งที่ทำให้มันน่าสนใจ ฮึดสู้มากกว่านี้ ถูกต้อง นั่นเป็นวิธีที่น่าสนใจ ต่อต้านให้รุนแรงยิ่งขึ้น ดูเหมือนว่าผู้ป่วยจะอาการทรงตัวแล้ว คุณหมอซาเหมิน หยุดเล่นค่ะ มีคนมาเยี่ยมค่ะ ฉันไม่ได้เล่น เมกา ผู้ป่วยรายนี้เป็นโรคร้ายแรง ที่จะถึงตายหากไม่ตามล่าเทพผู้ชั่วร้าย เพื่อรักษาชีวิตไว้ ในฐานะหมอ ฉันปล่อยให้เขาตามล่าเทพผู้ชั่วร้ายอย่างต่อเนื่อง จากเขาที่ยอมรับการรักษาของฉันจนถึงปัจจุบัน และฆ่าฉันไปในภาพลวงตาแล้ว113 ครั้ง คุณหมอ เขาน่าจะอยากฆ่าคุณจริงๆ คุณกำลังพูดถึงอะไร ผู้ป่วยพูดถึงอาการของเขาเอง ตราบใดที่เขาพอใจที่จะฆ่าเทพผู้ชั่วร้ายจริงๆ เขาจะตื่นขึ้น ไม่อย่างนั้นก็ มาคิดว่าหมอซาเหมินจะยอมสอนไหม เขาจะต้องเป็นเกียรติมากที่ได้สอนคุณผู้หญิง สิ่งที่คุณผู้หญิงต้องกังวล คือเขามีคุณสมบัติหรือไม่ อ้าวจริงสิมา นายมักจะหยิ่งผยอง เดี๋ยวเจอหมอซาเหมินแล้ว อย่าพูดไร้สาระ ผมแค่พูดความจริง อะฮัมคุณสาวสวย มาเยี่ยมยังไงครับเนี่ย หืม เป็นแบบนี้นี่เอง ดูเหมือนว่าคู่รักของเทพผู้ชั่วร้ายและนักเดินทาง เวลากำลังใกล้เข้ามาแล้ว โรงแรมบ่อน้ำพุร้อน หนีวี่ เธอพร้อมหรือยัง ฮึในฐานะแม่เทพธิดา แม้ว่าหลินเจ๋อจะเป็นคู่ต่อสู้ ฉันก็จะไม่แพ้ เพื่อคุณหลินเจ๋อ ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่ ชัยชนะต้องเป็นของท่านแม่เทพธิดา ถ้าเป็นเช่นนั้น ฉันก็เหมือนกัน ขอน้อมรับด้วยความยินดี ให้ฉันแสดงวิธีการเล่นหมอนต่อสู้ที่แท้จริง เทคนิคขีปนาวุธหมอนสามใบ ไม่มี ถ้าแม่เทพธิดาต้องล้างแค้นให้ฉันนะ ลิลิธปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉัน ฉันจะล้างแค้นให้เธอเอง ว้าว อย่าตอบแทนเขาสิท่านแม่เทพธิดา และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละ1ไลค์1แชร์ Subscribe 1กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้ จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ